เค้กกล้วยหอมจุ่มครีมชีสของ
อุ้ย
Bonnana x CJ เริ่มปลายฟ้าครีมชีสเขาดูมีความแบบหนักแน่นในตัวอยู่แล้วเนี่ย เออ นี่น้องหมีแบบนี้น่ารักอะ่ะ โอ้โห ว้าวหุยเนื้อเขามันดูเบาๆมากเลยอะ่ะ texture ครีม อุ้ย texture ของครีมชีสอะมันจะเบาๆเหมือนวิปครีม รสชาติอะมันจะมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง สไตล์ครีมชีสเลยอะส่วนตัวเค้กกล้วยหอมฟ้ารู้สึกว่ามันจะแบบไม่ได้ชุ่มฉ่ำไม่ได้แบบเหมือนกับตัวที่เขาขายแบบเป็นกล่องขนาดนั้น อันนี้จะแบบดูมีความแบบเป็นแป้งฟูมากกว่าเห็นปะได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะทุกคน สิ่งที่ฟ้าชอบเลยคือครีมชีส นุ่มแบบนุ่มเหมือนวิปครีมอะ ให้ครีมชีสเป็น MVP โอ้โห ครีมชีสให้น้อยเกินไปหรือเรากินเยอะเกินไป <laughs> ครีมชีสดีมาก อยากให้มีครีมชีสขายเลยอะ ครีมชีสอร่อยมากทุกคน ครีมชีสกระปุกเดียวไม่พอจริงๆ อุ้ยเจ๊บิวใช้คำว่าจุ่มจริงด้วยปาซื้อมาทั้งหมด3กระปุกเพราะโมโห <laughs> อีกแล้ว